สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะ พามาทำ ผัดกะเพราเครื่องในไก่กันครับ ก่อนอื่นครับต้มน้ำให้เดือด นำเครื่องในไก่ที่เราเตรียมไว้ครับ ลงมาในหม้อน้ำครับเอามาลวกให้ เครื่องในไก่ เกิดความแข็งตัวขึ้นมาครับเวลาไปผัดจะได้ไม่เละไม่เหลวนะครับ จะได้เป็นชิ้นสีก็สวยไม่ดำนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ให้น้ำเดือดขึ้นมาเราค่อยตักออก เครื่องในไก่ของเราก็แข็งตัวขึ้นมาแล้วครับ เดือดแล้วครับ เราก็ตักออกครับตอนนี้ ไปพักไว้สักครู่แล้วเราก็มาผัดเครื่องด้วยกัน เห็นไหมครับ แข็งจะไม่เละไม่เหลว มันจะได้เครื่องในที่สวยงามมาก เสร็จแล้วเราก็ นำไปพักไว้ครับ เดี๋ยวเรามาผัดเครื่องด้วยกันครับ นำกระทะขึ้นตั้งเตาเลยครับ เทน้ำมันลงไป อย่าใส่น้ำมันเยอะ มันจะเลี่ยนเวลารับประทาน นำพริกแห้งกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับลงกระทะได้เลย ผัดพริกกระเทียมให้หอมเลยครับ พริกกระเทียมหอมดีแล้วก็ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยฝาเขียวครับ และที่จะขาดไม่ได้เลยครับ ผงนัวครับ ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยก็ไม่ค่อยนัว ตามด้วยน้ำตาลครับ คนชอบหวานก็ใส่น้ำตาล ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับ จากนั้นคนให้เข้ากันเลยครับ และสุดท้ายท้ายสุดน้ำล้างครกครับ ที่จะขาดไม่ได้เลย คือความอร่อยของน้ำล้างครก ชิมรสชาติดูครับ อืม แซ่บ ตามที่ต้องการเลยครับ จากนั้นนำเครื่องในไก่ของเรามาเทลงไปเลยครับ เหลือไว้สักน้อยเอาไว้แกงป่าหน่อไม้ จากนั้นคนให้เข้ากับน้ำซอสที่เราปรุงรสไว้เลยครับ น้ำผัดเผ็ด ไปไว้สักครู่หนึ่งครับรอให้เครื่องในไก่สุกดีๆก่อน ตอนนี้เครื่องในไก่ของเราก็สุก ได้ที่แล้วครับขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ ใส่เยอะๆยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมยิ่งอร่อย เสร็จแล้วคนให้เข้ากันครับผัดให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับ